การดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา โดยอำเภอห้วยแถลงได้บูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชนในการดำเนินงานขจัดความยากจน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยครัวเรือนที่เป็น Best Practice คือนางสากล ชาไทยสงฆ์เลขที่ 60 บ้านตาหิง หมู่ที่ 8 ตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตกเกณฑ์มิติรายได้ มีสมาชิกในครัวเรือนรวม 5 คน ประกอบด้วยแม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ สามีและลูกอยู่ในวัยเรียน 2 คน เป็นผู้ที่มีจิตอาสาช่วยเหลือกิจกรรมของหมู่บ้านเป็นอย่างดี มีความต้องการที่จะพัฒนาอาชีพเสริม จากเดิมที่เป็นอาชีพเกษตรกร โดยได้รับการช่วยเหลือจากโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ซึ่งมีเกษตรกรรวม 27 ราย มูลค่า 756,000 บาท เป็นครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP จำนวน 2 ครัวเรือน หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ลงพื้นที่ติดตามช่วยเหลือให้กำลังใจ เช่น สปก.จังหวัดนครราชสีมา มอบถุงยังชีพ ปศุสัตว์อำเภอมอบยาเวชภัณฑ์และให้คำแนะนำ ปัจจุบันแม่โคอายุ 24 เดือน เป็นสัตว์แล้ว ผสมเทียมเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2565 หลังจากได้รับแม่โคแล้วครัวเรือนได้ตระหนักถึงการปรับเปลี่ยนแนวคิดและวิถีชีวิต เช่น ปลูกผักสวนครัว การทำบัญชีครัวเรือน เป็นกิจกรรมลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ